Resume แบบไหนที่ใช้สมัครสายการบินแล้วสายการบินเลือก อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ layout ของ Resume เนี่ยจะต้องดูทางการ ไม่ใช่ดูแบบเล่น ๆ หรือว่าโหลงเหลง หรือบางคนแบบมีประมาณ 5 หน้า หรือบางคนครึ่งหน้า อย่างเงี้ยไม่เอา อย่างที่ 2 นะคะก็คือเรื่องของอีเมลค่ะ บางคนเนี่ยอีเมลยังเป็นแบบฝ้ายน่ารัก @yahoo.com อะไรอย่างเงี้ยแบลอย่างเงี้ยไม่ได้นะ จะต้องเป็นอีเมลที่เป็นแบบชื่อ dot ด้วย initial ของเราให้มันดูเป็นทางการ อย่างที่ 3 นะคะ จะต้องมี keyword ที่สายการบินมองหาด้วยนะ บางสายการบินเนี่ยต้องการคนที่แบบ professional บางสายการบินต้องการคนที่แบบ dedicated ฉะนั้นแต่ละสายการบินไม่เหมือนกัน น้องหา keyword ของแต่ละสายการบิน เอ๊ะครูคะ แล้ว keyword มาจากไหน keyword ก็มาจากเวลาที่เขาประกาศเขาจะบอกว่าเขาต้องการคนแบบไหน เขา looking for คนแบบไหน เอา keyword พวกนั้นแหละค่ะไปใส่ และนี่คือเคล็ดลับ อันที่ 4 ขอเน้นย้ำนะคะ เรื่องของประสบการณ์ในการทำงานนะ จะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานที่เกี่ยวกับ customer service นะ หรืองานที่แบบเกี่ยวกับการดีลกับลูกค้า งานที่ได้ทำงานเป็นทีม พวกนี้ใส่เข้าไปให้หมดเลย แต่ครูคะ หนูไม่เคยทำงานมาก่อนเลยค่ะ เป็นเด็กจบใหม่ ถ้าแบบนี้ก็เอาเรื่องที่เราฝึกงานเข้าไปใส่ ยังไงยังไงก็ต้องมีบ้างแหละ อวยตัวเองเข้าไปไม่ใช่มาถึงปั๊บไม่มีอะไรเลยใน Resume ทุกอย่าง zero แบบนี้เขาก็ไม่เรียกนะลูก อย่างสุดท้ายรูปถ่ายนะคะครูฝ้ายขอเน้นย้ำนะคะ กรุณารูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายจากสตูดิโอไม่ใช่ว่าแบบเซลฟี่ถ่ายเองหรือว่าเป็นรูปที่แบบเหมือนหันข้างนะ เหมือนแบบ Resume ที่แบบเล่นๆ อันนี้ไม่เอานะ เราจะมาสมัครแอร์ ฉะนั้นเราต้องจริงจัง เราต้องถ่ายรูปสมัครแอร์ที่แบบดูสง่า ผมเป๊ะ หน้าเป๊ะ grooming 100%เขาถึงจะเลือกนะคะ ฉะนั้นรูปถ่ายสำคัญมาก ไม่เอารูป casual นะ ต้องเป็นแบบใส่สุดจริงจังเลย เนี่ยเห็นไหมคะ ทั้งหมดเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่น้องจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ Resume ให้ดู professional เคยเห็นไหมครูคะทำไมสมัครเราไม่เลือกทำไมสมัครแล้วเขาไม่เรียก ก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละ ลองไปเช็คดูซิว่าเราทำถูกหรือยัง